นี่คือนก ต่อได้เดือนธันวา ธันวาคมครับพี่น้องผ่านเงินตัวนี้ เสียงหน่อยสามกุก ปักตอนนี้ครับเวลาเรียกกำลังขึ้นแต่ว่าบ่ทันได้พอ แต่ว่าบ่ทันได้พอ ซ่อมพะเนียดหรอกครับ แต่ว่าใจดีดี สามกุกเรียกใส่กุก ฝากไว้ครับพี่น้องตัวนี้ นี่คือคุณซาครับพี่น้อง สงสัยสิอยากออกรบแล้วไม่ได้เหี่ยวออกหลายมือละกำลังคึกเลย คึกขนาด ครับคุณซาครับพี่น้อง กำลังคึก สงสัยเจอเม็ดผักเสี้ยนผีเมื่อเช้าเนี่ยมั้งใส่ไปเข้าไปช้อนหนึ่ง เอาดีเลยครับพี่น้อง มืออนจะพาออกไปจับเฉลย ไปกับคุณซาครับมืออน เมืองลีลาครับพี่น้อง อยากค้ำคู่ค้ำกันแล้วกันคุณซาเนี่ย ปักตอนนี้ก็เป็นได้ครับพี่น้องเด้อคลิปปีกต๊อกต๊อกเลยเนี่ย เดินเสาไปแต่เด็ก ฝากติดตามนะครับเมื่อเสาพี่น้องสังเกตบ้างได้ เขียวคอนเดินจะพาคุณสาไปออกรอบมือ ขยับปีกแล้วครับปีกคลิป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 แล้ว แฟนคลับผู้ติดตามผลงานของคุณซาโย ว่าจะได้ไปเป็นเจ้าของก็ลองโทรมาครับศูนย์แปดเก้าหกเจ็ดแปดแปดสามหนึ่งศูนย์แปดเก้าหกหกเจ็ดแปดแปดสามหนึ่งครับ ต้องการย้ายบ้านด่วนครับสำหรับคุณซาเนี่ย เอาเอาความมาทางนี้มันไปทางนั้นละ มาหันค้อนอยู่ทางนั้นมาทางนี้ เอาบนเรือมงคลหรอกวะ
แม่นตัวสามปูว่าตัวนี้
บ่แม่นแม่นตัวเสียงกลาง เอาละครับพี่น้องมาเบิ่งลีลาการดึงเชลเล่ของมงคลสยามครับ ฝืดมากครับตัวนี้ หนึ่งชั่วโมงเต็มเต็มพันไปครับ เมืองพิจิตรชัยชนะได้ปะมงคลสยามอ่ะ ว่าหันกันนั้นจะเข่ารถซาเล้งมากครับพี่น้อง อ้าววางหันค้อนอยู่ทางนั้นบัดมาทางนี้ ไปหาปลัดขีกดีดีเด้ปลัดขีกอยู่หันครับพี่น้อง จะไปตอดปลัดขีกบ่บินกว่ามาทางนี้ลูก โอ้หางงามข้างนกไหม เอา โอ้ต่อสู่ที่ได้เสียครับพี่น้องมือนี้เขียวค้อนเดิมให้พี่น้องก็เบิ่งความมั่นครับ อยู่คลองสามหมู่ที่สิบสาม ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับพี่น้อง เขียวคอนเดิมจัดศึกมงคลสยามออก ส่งท้ายเดือนครับ เบิ่งปะเนียดเถนของคุณพ่อกองสิเป็นยังไงครับ บินขวามาฟังนี่ลูก มงคลใช่อย่าง อะไรก็เกิดขึ้นได้
น้อยๆนะ
เสียงกำลังงามครับ ขณะนี้เวลาเที่ยงแล้วครับผม
อ้าง
ว่าง แต่มันขันมวล บินแวบขวามาแล้ว โอ้คูยาวดีว่ะ
ไม่ดีเลย
สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า เก้าดีสิบดีหนึ่ง สองสาม สี่ห้าหก เจ็ด อ้าวโอ้นกร้องขี่ตลอดครับ บินขวามา สอง สาม สี่ ห้า โอ้ลงขีดตลอดพี่น้องโอเคเลยครับเก้าแล้วก็เจ็ดแล้วก็ห้า บินขวามาแล้วบินขวามา สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก
รถขวามาแม่รถสิมาเร็ว
เอารถสิมาก่อนเด้ บินขวามาเร็ว
บ่ฮู้บ่เจ็บ
บ่แล้วก็หังมานี่แล้ว ปากโถไปวนแต่ปลาเค้กเนาะ บินขวามาบินขวามาหนึ่งสองสาม บอลโดดครับพี่น้อง บินออกมาฟังนี่มา สองสาม สี่ ห้า หก บินออกมาแล้ว เลือดขึ้นหนาแล้วพี่น้อง เจ้าที่เจ้าทินเลือดขึ้นหนาแล้ว โมโหแล้วครับตอนนี้ยังก็ได้แล้ว หลังส้นฟ้าเลยพี่น้องอาจจะบินขวามากก็ได้นะครับ เบิ่งเอาครับคนละมัดครับนอกใครได้ครับนอกใครได้ มงคลสยามสยามเอา สาม สี่ อ่าลงขีกตลอดครับน้องตัวนี้โอเคเลย ขีกอยู่คู่นี้พี่น้อง เป็นขวามาเป็นขวามาเป็นขวามา นี่ลีลาของมงคลสยามครับว่าประมาณบ่ได้เด้ครับพี่น้อง ฝืดๆยากๆอยู่กับมาคือเก่า บ่มีหมดครับมงคลสยามต่อได้หมดมือ โอ้มันยิ่งกว่ากินหมูสามสันอีกพี่น้องไอ้ความมัน สนุกสนานแน่นอนครับค้อนนี่ พอกองว่า เถียนพ่อนี่นกบ่โดดออกนี่ไม่จะโดดเข่าพอนั่นหรอวะมันจะเบิ่งอยู่ในเมียนบ่เนี่ย ทุเทียกระโดดเข่าหรอวะ หนึ่ง ย่อตัวแล้วครับพี่น้องสอง โอ้ย่อตัวตีความตีเข่าวงในครับ กดคอแทงกดคอแทงแทงแทง เชิบ เอาแล้วครับพี่น้อง หาเหลี่ยมอยู่หาเหลี่ยมอยู่ หาเหลี่ยมจะบินจับอยู่ครับพี่น้อง เกมเลยสิยืดเยื้อแล้วครับพี่น้องอาจจะทดเวลาบาดเจ็บได้ครับพี่น้องนะ เกมยืดเยื้อครับเกมยืดเยื้อครับพี่น้อง โอ้ตายตายตายนึกว่าจะนอกไปแล้วเด้ นกบ่ย่อมกระโดดครับแข้งแข้งดี จับมันติดค้อนอย่างเดียวบ่โดดครับพี่น้อง มงคลสยามกับบ่ย่อมกาดตกครับ ตอนนี้มงคลสยามกาดแบบรัดกุมครับเขามาเล่นวงในครับพี่น้อง เจ้าทินนี่เล่นวงในเขาประชิดแทงอย่างเดียวครับ ล็อกคอได้แทงเลย เอาบินมาแบบนี้หนึ่งสองบ่บินครับพี่น้องวงในคือเขาครับเสียบหน้าอกจึกจึกจึกครับ โอ้โหวงในเข้าดีครับเพื่อนนี่ พวกน่ะ บินออกมาบินออกมาแล้วตับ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 มาแล้ว พอกวางเอิญเอาแม่ รถมาแล้วพี่น้องอาจจะแวบเด้อ แวบอีหลีโอ้บ่แวบบ่แวบพี่น้องรถผ่านไปแล้ว คู่กาเบาขึ้นด่านดีขึ้นกันครับน้องป้าเนี่ย พวกน่ะเสียงเราดินั่นพี่น้อง กระปุงก็สยามจากเสียงไฟเป็นเสียงไฟครับ หนึ่งสองสามโดด เหตุผลที่ผมเอาเถนมาเมื่อนี้บ่ได้เป้าหมายว่าจะบ่ได้ติดต่อสายไฟเด้อครับอาจจะมาต่อสามกกตัวใส่ต้นไม้ครับพี่น้อง มันก็เลยเป็นการผิดพลาดของอาวุธครับ ถ้าเส้นเป็นกระหังผิดวิญญาณมาแล้วครับพี่น้อง โอ้ยเนาะกันจะกระหังก็สิมันแหละเด้เนี่ย คู่มวลแล้วพี่น้องนกป้าตัวนี้ เก้านาทีผ่านไปยังต่อสู้วงในกันอยู่ครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับตัวนึงครับมาอีกแล้วตัวนึง บินผ่านไปแล้วครับ เกมนี้ยาวครับพี่น้องเกมนี้ยาวมากเลยครับ นกปลาคู่กลมตำดีครับไปเลี้ยงเป็นนกต่อดีเลยถ้าใดเนี่ย คู่หมอบหมอบนี่แน่นอนเลยบินมาลูกบินมาแคบเร็ว โอ้กล้าขันมาเลี้ยงเขาไอ้มงคลก็ดีแล้วล่ะ ขึ้นดานจอดจอดครับเสียงเพิ่น โอ้โหเรียกเสือครับพี่น้อง ซับศาสนาเลยครับนกปลาได้นี่พี่น้อง ถึงเหียกถึงคู่อีหลีวะ เสียงกลมขนาดเสียงกลมมวนขนาดเลย โอ้ยอันแต่สิ้นที่ได้ใจได้พี่น้องนี่เล่นเกมมั่นขนาดนี้ อันตาสินต้องจ่ายแล้วนะประทับใจท่านผู้ดูท่านผู้ชมครับเกมยาวยืดเยื้อ วงในล้วนๆครับพี่น้อง วงในล้วนๆครับ หนึ่งสอง เล่นให้หู้ครับเล่นให้หู้ เล่นให้หู้ว่าเสียงใดเป็นเสียงใดครับพี่น้อง บินออกมาฟังนี่เด้อมันสิเป็นยังไง มันจะคำว่าเถนกวาดลานปะ อืมสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสาม กรรมการนับสิบสามครับพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ช่างภาพถือจนมือชาแล้วครับนกยังไม่ทันได้กระโดดใส่ก้อนเลย สาม สี่ ห้า หก ผิดพลาดกับอาวุธคักพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นกระหังปิดวิญญาณนะโดดแล้วพี่น้องบ้านนี่ มากับมาครับคนกับมาบ้านนี่ งานกับสีเข่าท่านตัว สงครามยังบ่ทันจบอย่าจะพึ่ง สงครามยังบ่จบจะพึ่งนับศพเด้อครับเด้ออีหยังก็เกิดขึ้นได้ครับ รถมาอีกแล้วพี่น้องอาจจะแวบเด้อ แม่นอีหลีครับแม่นอีหลีโอ้กลายไปแล้วครับรถกลายไปแล้ว บินแล้วบัดนี้บินบินมาคอดแล้วบัดนี้เอาหนึ่งสองเจ็บโดดมา โดดมาโดดมาโดดมา บ่โดดกับพี่น้องว่าท่านโดดด้วย โอ้เกมไหมพี่เง่าแต่ว่าโอ้ตายตาย มือชาแล้วครับพี่น้องผม ไปเล่นแต่น้ำปลาแต่เนาะเนาะ
นี่มาตัวนึง
ฮะ
นี่ตัวนึง
นี่ใช่ล่ะ นกแม่ท่าน นกแม่ เอาบิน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  บินออกมาเร็ว โอ้จิกเลยครับพี่น้องจิกเลยครับ ตายตายตายบ่คือแล้วเนี่ย เหียกแล้วก็คู่ครับนกปลา โอ้ยเนาะอาวุธบอดีครับพี่น้องแทนที่จะเป็นกระหังเนาะ ผมตั้งใจจะเอานกมาต่อต้นไม้ครับพี่น้องแล้ว เถนมา ถ้าเป็นกระหังปานิโดดแล้วล่ะ อืมนะ โอ้ตายตายตาย บินออกมาแล้วบินออกมา คอนอยู่ทางนี้ แฟบมา มอไซค์มาครับพี่น้องมอไซค์มา ผ่านไป มอไซค์มาอีกครับพี่น้อง ผ่านไป ปาด ตอนนครไปทางพุ่นมันก็อยู่ทางนั้น บัดนครมาทางนี้มันไปทางพุ่นอีกสลับกันกับนกกระไดมันก็ฉลาดอยู่เนาะ อือหือ โดดลูกโดด โอ้ยบางคนสยามจัดเต็มพี่น้องเลย กะนอกเลยแต่ว่าอาวุธนี่สิ ขอโทษด้วยลูกพ่อบ่เดียวพะเนียดกระหังมา เป็นเทนครับพี่น้องเล่นกับสายไฟบดีเด้อครับพี่น้องเทนนี่ผมจะบอกให้เลยผมพลาดหลายเทื่อละ แต่กับต้นไม้แม่ของเราเลยล่ะ เที่ยวนี้ก็โอกาสที่สิบ่ได้มีเลยครับนี่ โอกาสที่สิพลาดมีแท้แน่นอนครับนี่ครับโดดมามาแล้ว อีหยังว่านกบ่โดด แข่งตายพี่น้อง กลัวตีตี ตีนกผมเสือเลย ตีมงคลสยามเสือและยี่สิบนาทีผ่านไปครับพี่น้องวงในอย่างเดียวครับ โอ้โหบินมานี่นกบินมาทางนี้ นกนี่แปลกได้เข่าก็เข่าแต่ข้างเดียวครับพี่น้องนกเขาเนี่ย ส่วนมากสิบ่หัวจัก เอาพุ่นหมู่หนึ่ง มีอีกครับขวามือมัน คู่อยู่มัน ตาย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 ปวดแขนแล้วครับเครื่องชั่วโมงอีหลีนะครับนี่ ยี่สิบนาทีผ่านไปก็ถือว่าครึ่งชั่วโมงกันแหละ บ่ยอมโดดมาเลยอ้อมแต่อยู่แต่พะเนียดข้างหลังครับเรียนต่อหัวปลาคิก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 อยู่หั่นแหละมากหลายปลาคิกนี่ โดดมา ใส่ค้อนไปเร็ว แวบมาเร็ว อือหือ